สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News วันนี้แอดจะมาเปิดประวัติกันต์ กันตถาวร ดาราหนุ่ม พิธีกรดังกับชีวิตที่เกี่ยวพันกับ ดิไอคอนกรุป นะคะ ก็ถือได้ว่ากลายเป็นหนุ่มฮอตที่ถูกพูดถึงมากสำหรับกันต์ กันตถาวร ดาราหนุ่มพิธีกรดัง หลังจากที่มีชื่อเอี่ยวจากประเด็นข่าวใหญ่ในช่วงนี้ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าถูกจับตามองมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นเลยก็ว่าได้ ด้วยความหล่อขาวออร่า และกว่าจะก้าวเข้ามาสู่การเป็นพิธีกร อันดับต้นๆของเมืองไทยนะคะ ของวงการบันเทิงก็ว่าได้ต่างก็เคยมีผลงานฝากไว้ให้แฟนๆได้ติดตามอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับกันต์ กันตถาวรนะคะ และ สำหรับกันต์ กันตถาวรนะคะ มีชื่อเล่นว่าฟลุกเกิดเมื่อวันที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน เกิดและเติบโตในกรุงเทพมหานคร กันต์ กันตถาวรจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดิน บดินทรเดชานะคะ วงเล็บก็คือสิงห์สิงหเสนีนั่นเอง นะคะ สายศิลป์คำนวณ จากนั้นก็ได้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาการบัญชีด้วยนะคะ คณะพาณิชยศาสตร์ และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และต่อมากันต์ กันตถาวรก็ได้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนายแบบ เดินแบบ ถ่ายแบบ แล้วก็ถ่ายภาพนิ่ง และก็ยังมีผลงานโฆษณาและการแสดงมิวสิกวิดีโอ รวมทั้งกันต์ กันตถาวรก็ยังเป็นดีเจของคลื่น อี เอฟ เอ็ม จากนั้นกันต์ กันตถาวรก็ได้ทำสัญญากับสังกัดโพลีพลัส แสดงละครเรื่องแรกของค่ายก็คือบ่วงร้ายพ่ายรัก โดยกันต์ กันตถาวรรับบทเป็นเชนซึ่งเป็นตัวร้าย บทบาทนี้ทำให้เขาได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลท็อปอวอร์ด สองพันเก้า สาขาดาวรุ่งชายยอดเยี่ยม ประเภทละครโทรทัศน์นั่นเองสำหรับกันต์ กันตถาวรนะคะ ปัจจุบัน กันต์ กันตถาวรก็ยังคงทำหน้าที่เป็น พิธีกรหลายรายการในสังกัดของ Workpoint และเคยได้รับรางวัลพิธีกรยอดเยี่ยมจากรายการ I Can See Your Voice Thailand นั่นเองนะคะ นักร้องซ่อนแอบในเวทีนาฏราชครั้งที่ แปด พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ จากนั้นในปีเดียวกัน กันต์ กันตถาวรก็ได้คว้ารางวัล มายาอวอร์ด สองพันสิบเจ็ด พิธีกรขวัญใจมหาชนจากรายการ The Masked Singer หน้ากากนักร้องและรางวัลพิธีกรแห่งปี Night Entertain Award สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในเรื่องของความรัก ชีวิตครอบครัวกันสมรสกับแฟนสาวชื่อพลอยอัยดาเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีลูกด้วยกันถึงสองคนนั่นก็คือน้อง อาพร้อมเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และน้องพราวเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ส่วนชีวิตในวงการบันเทิงของกันต์ กันตถาวร มาเรื่อยๆ ไม่ค่อยมีข่าวเฉาหรือดราม่าอะไรมากนัก พร้อมกับภาพพิธีกรมืออาชีพ Workpoint ที่ทำหน้าที่ได้ดีและก็ได้อย่างดีเยี่ยมเลย แต่แล้วอยู่ๆวันหนึ่งชีวิตกันก็โดนข่าวใหญ่ถาโถมเข้ากับประเด็นเกี่ยวโยง ดิไอคอนกรุป จนเป็นประเด็นที่ถูกสังคมกำลังจับตามองอยู่ณขณะนี้ และตั้งแต่ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่แล้วสำหรับพิธีกรคนดังอย่างกันต์ กันตถาวร และภรรยาสาวพลอยอัยดา ที่ตั้งแต่มีลูกคนแรกน้องพร้อมมาเป็นโซ่ทองคล้องใจแล้วจึงต้องจัดสรรปันส่วนวางแผนชีวิตให้ดีขึ้นกว่าเดิม เตรียมพร้อมสำหรับอนาคตในวันข้างหน้า ซึ่งล่าสุดกันต์ กันตถาวรก็ได้โพสต์ภาพบ้านใหม่ที่สร้างใกล้เสร็จแล้วโดยทั้งหมดเป็นเงินที่ หามาจากน้ำพักน้ำแรงที่ทุ่มเททำงานอย่างหนักพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าบ้านเท่ากับบานทำไปเพื่อความสุขครอบครัว โดยตัวบ้านนั้นถูกออกแบบมาอย่างดีบอกเลยว่าสวยมากมีความหรูหราอลังการเห็นแล้วทุกอย่างคือลงตัวไปหมดนะคะ แถมยังมีพื้นที่บริเวณให้ใช้สอยอย่างกว้างขวาง เชื่อเลยว่าหากทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยต้องเป็นบ้านอีกหลังที่น่าอยู่มากๆสำหรับกันต์ กันตถาวรนะคะ ก็ มีหลายๆอย่างเนาะที่กำลังจับตามองอยู่ไม่ว่าจะเป็นบ้าน หรือนาฬิกาหรูอะไรประมาณนี้สำหรับกันต์ กันตถาวรนะคะ จากกระแสข่าวที่มาแรงอยู่ในขณะนี้นะคะ ที่ทำให้ทุกคนอยากรู้จักกับกันต์ กันตถาวรมากขึ้นนะคะ โดยล่าสุดกันต์ กันตถาวรก็ได้ออกมาแถลงข่าวเปิดใจตำแหน่งใหญ่ ดิไอคอน และประกาศยกเลิกสัญญาแล้วในวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมานะคะ ก็คือ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โดยการได้ขอตั้งโต๊ะแถลงข่าว พร้อมเชิญสื่อมวลชนทุกสำนัก สำหรับพิธีกรชื่อดังอย่างกันต์ กันตถาวรถึงประเด็นร้อนที่ตนมีชื่อปรากฏในตำแหน่ง ซี เอ็ม โอ Chief Marketing Officer นะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท ดิไอคอนกรุป นั่นเองนะคะ ล่าสุดในช่วง อ่า ก็ประมาณวันที่ประมาณ สิบสี่ นาฬิกาของวันที่ สิบสอง ตุลาคม กันต์ กันตถาวรก็ได้ออกมาเปิดใจณสนามกอล์ฟนะคะ อ่า โดยเผยว่าเป็นสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งนะคะ โดยเผยว่าวันนี้ขอเป็นการพูดจากความรู้สึกขอแสดงความเสียใจก่อนเลยจากสิ่งที่เกิดขึ้น ที่เราได้เห็นจากสื่อ ตั้งแต่ที่เห็นว่ามีผู้เสียหายเกิดขึ้น ยอมรับว่าตนเองก็ตกใจมากๆ เพราะไม่เคยได้รับรู้ข้อมูลแบบนี้มาก่อน ตลอดที่ได้ทำงานเป็นผู้รับจ้าง ดิไอคอนกรุป วันนี้ผมมาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจครับ สิ่งที่ได้ยินและสิ่งที่ทุกคนคิดกันไปต่างๆนานาว่าผมมีส่วนร่วมกับความเสียหายครั้งนี้ วันนี้ผมมาเพื่อยืนยันว่าผมไม่ได้มีส่วนร่วม หรือลงทุนหรือใดๆ ผมมีหน้าที่รับจ้างเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ครับ และผมเชื่อว่าเชื่อมั่นเสมอมาว่าจากที่ผมทำ ผมตรวจเช็คมาตลอดข้อมูลทางบริษัทที่เอาไว้ตรวจเช็คในการลงทะเบียน เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง สินค้าก็เอามาลองใช้ก่อน มีอย.สำหรับสินค้าทุกตัว มีการการันตีต่างๆ ตั้งแต่โรงงานผลิตรวมไปถึงรูปแบบการทำงานที่ตรงกับสายงานผม คือการเป็นโฆษกให้กับสินค้าและบริษัท แต่ก็ยังมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นจากที่ได้เห็นจากสื่อ ทั้งหมดมันอยู่บนความถูกต้อง แต่วันนี้ผมไม่รู้เลยเลยว่าอันไหนมันถูกต้อง มันไม่มีความชัดเจนแล้ว วันนี้ผมเลยได้ยุติอาชีพพิธีกรไปก่อน ที่มันจะเกิดความชัดเจน และมีการยกเลิกสัญญากับบริษัท ดิไอคอนกรุป เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมเช็คข้อมูลทุกอย่างเท่าที่คนคนหนึ่งจะเช็คได้ เราจะเอาข้อมูลทุกอย่างที่เก็บข้อมูลไว้ให้ หน่วยงานทุกหน่วยเพื่อความชัดเจนและถูกต้องให้เร็วที่สุดครับ สัญญาทั้งหมด ห้า ปีครับ ผมทำงานเป็นผู้รับจ้างให้ ดิไอคอนกรุป ทั้งหมดตอนนี้ มาแล้ว สาม ปีครับ ทำไมมันถึงนานขนาดนี้ ถึงผมก็คิดเหมือนกัน หน้าที่ของผมคือโปรโมทสินค้าทุกสินค้ารวมไปถึงตัวบริษัทด้วย เหมือน แอมบาสเดอร์ ครับ และจากที่ข้อมูลที่ได้ตรวจสอบเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง ในความรู้สึกคือเป็นสินค้าและบริษัทที่ดีจริงๆ เลยร่วมงาน ข้อมูลในการทำสื่อทุกสื่อก็มีผมอยู่ในนั้น มีสคริปต์และมีการตรวจเช็คก่อนอยู่แล้วสำหรับทางบริษัท ผมไม่ได้คิดเองเรามีหน้าที่รับผิดชอบตามหน้าที่ในสัญญาครับ ตำแหน่งในบริษัท ผู้บริหารสื่อสารมวลชนและสื่อสารสารสนเทศครับ นี่คือชื่อตำแหน่งมีไว้ให้ทราบว่าผมมีหน้าที่รับผิดชอบในด้านไหน คือมีหน้าที่สื่อ และเป็นพิธีกรในงานที่ทางบริษัทจัดขึ้นนั่นเอง บอส สำหรับคำว่าบอส คุณกันต์ กันตถาวรก็บอกว่า คือการให้เกียรติกันในบริษัทมากกว่าครับ ไม่ใช่ลูกจ้าง ไม่ใช่ผู้ลงทุน ไม่ได้มีสิทธิ์ตัดสินใจ บอสพอคือผู้บริหารครับ บริษัทนี้ผมไม่ได้มีอำนาจหรือหุ้นส่วนใดๆ ผมต้องทำตามสัญญาจ้างที่ระบุไว้ชัดเจนครับ ผมมีรายได้จากการขายสินค้าจากบริษัทครับ บริษัทจะมีข้อตอบแทนเป็นรายได้ ตามข้อตกลงในสัญญาแต่ไม่ได้เป็นแม่ทีมในการขายเลย ไม่ใช่การขายสินค้าจากในทีมครับ รายได้จากบริษัทตามสัญญาว่าจ้าง ไม่ใช่เหมาจ่ายครับ แต่รายละเอียดต้องไปชี้แจงในชั้นพนักงานสอบสวนครับ รายได้จากทางบริษัทจะเป็นคนสรุปมาให้ครับ ภาษีที่หักก็ตรงทุกเดือนครับ กำลังเก็บข้อมูลให้หน่วยงานครับ ตรวจสอบได้ครับ เขาเป็นคนเสนอมาให้จ่ายเป็นเดือนๆ เป็นเคสแรกของผมเลยครับ ส่วนเรื่องรถนั้นเป็นของขวัญที่คุณพอให้ผมเป็นวันเกิดครับ ทำไม มีมูลค่าใหญ่ในความรู้สึกของผมก็คิดว่าทำงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ มันก็เป็นมาตรฐานทางการทำงานของผมกับทุกที่ครับ และผมเชื่อในความถูกต้องเสมอ แต่ทำไมถึงให้ผมตอบแทนใครไม่ได้ ขอยืนยันนะตรงนี้อีกครั้งนะครับว่าผมไม่ได้เป็นผู้บริหาร หรือลงนามใดๆเป็นแค่ผู้รับจ้างและพิธีกรตามที่ แจ้งไว้เป็นลายลักษณ์อักษรครับที่ถ่ายรูปรวมบอกเป็นทีมผู้บริหารเป็นการให้เกียรติกันครับผมพูดตามสคริปต์ ไม่ได้ทำการตลาดให้ครับ ส่วนตำแหน่งที่ได้รับมันเป็นค่าจ้างตามสัญญาจ้างไม่เรียกเงินเดือนครับ ผมเห็นกระแสที่บอกผมเป็นยันผู้บริหารมันเป็นการแสดงเป็นสิ่งที่หมายถึง ผมเต็มที่กับสิ่งที่ได้รับมาอย่างเต็มที่จริงๆในแง่ของคดีทางเรายังไม่ขอให้ความเห็นแต่การจะผิดหรือไม่ผิดคือข้อความที่เผยออกไปเป็นจริงหรือเท็จและมีเจตนาทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ด้วยหรือเปล่าเคสนี้คือพร้อมเข้ากระบวนการยุติธรรมไม่หนีพร้อมเข้าไปชี้แจงครับได้ผสานไว้แล้ว ผมเชื่อว่ามีหลายคำถามแน่นอนอยู่แล้วแต่ผมขออนุญาตพูดจากปาก วันนี้ผมมาแถลงข่าวเพื่อเป็นความแสดงความบริสุทธิ์ใจและผมยืนอยู่ข้างความถูกต้องเสมอ แต่การพูดของคุณกันต์ กันตถาวรครั้งนี้ก็มีน้ำตาคลอด้วยหลายข่าวสารมากๆเลยนะครับไม่รู้ว่าต้องเสพอันไหนมากแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นถ้ามีความเสียหายผู้เสียหายก็ควรถูกเยียวยาครับและเราจะยืนบนความถูกต้องเสมอ เรามีการพูดคุยถึงความเสียหายที่เกิดขึ้น ผมไม่เคยได้รับรู้ไม่เคยได้เห็นแบบนี้มาก่อนเลยผมได้ถามว่าจะต้องชี้แจงอย่างไรแกบอกว่าเดี๋ยวแกจะออกมาชี้แจงแกยืนยันว่าทำทุกอย่างบนความถูกต้องจริงๆแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นครับมันไม่ชัดเจนผมเลยต้องชัดเจนต่อตัวเองสังคมและต้นสังกัด ผมเลยต้องยุติการเป็นบทบาทของการเป็นพิธีกรก่อนรวมถึงการยกเลิกสัญญาณสัญญาเนาะไอคอนกรุ๊ปเรียบร้อยแล้วส่วนเรื่องบริษัทจะเป็นยังไงขอให้คุณพอออกมาพูดเองครับ คนโฟกัสที่บ้านและนาฬิกาหรูผมทำงานเกือบยี่สิบปีครับผมชอบนาฬิกามาตั้งแต่ไหนแต่ไรสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเอาทุกอย่างมายืนยันครับ ส่วนภรรยาเป็นแม่ข่าย ผมทำงานในฐานส่วนการผลิตสื่อตั้งแต่ก่อนที่จะร่วมงานกับคุณพอ คุณพลอยก็ได้ทดลองใช้สินค้ากับผมเช่นกัน ก็รู้สึกว่าเป็นสินค้าที่ดี เราเลยรับงาน ถ้าเขาอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็ทำเลย แต่ผมก็ยืนบนความถูกต้องครับ ไม่ต้องรอหมายเรียกครับ เรายินดีให้ความร่วมมืออยู่แล้ว เราได้ประสานไปแล้ว ไม่ได้กังวลอะไรครับ ขอยุติการแถลงข่าวเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการออกมายืนยันของคุณกันต์ กันตถาวรล่าสุดนะคะ สำหรับแอดก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณข้อมูลจาก สนุก ดอท คอม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ